หลายเดือนหลังจากค่ำคืนแห่งความโกลาหลนั้นหมู่บ้านโคกสง่าในจังหวัดบุรีรัมย์ก็เริ่มกลับคืนสู่ความสงบสุขอย่างที่เคยเป็นชาวบ้านไม่หวาดกลัวบ้านของมาลาอีกต่อไปแม้จะยังคงมีเสียงกระซิบกระซาบเกี่ยวกับตำนานของหญิงสาวเจ้าของวิชาอมตกายอยู่บ้างก็ตามตัวมาลาเองก็ได้เรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลระหว่างชีวิตประจำวันอันเรียบง่ายกับพลังอำนาจลึกลับของบรรพบุรุษที่สถิตอยู่ในร่างของเธอ ชีวิตที่เงียบสงบทำให้มาลาเริ่มช่วยเหลือชาวบ้านได้มากขึ้นไม่ใช่แค่ด้วยยาสมุนไพรและการสวดมนต์ภาวนาแต่ยังรวมถึงการให้คำปรึกษาและคำแนะนำต่อ งางเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ว่าศาสตร์โบราณไม่ใช่สิ่งที่น่าหวาดกลัวแต่เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเคารพและทำความเข้าใจบ่ายวันหนึ่งเธอนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้านทอดสายตามองไปยังต้นไทรใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาราวกับเป็นผู้พิทักษ์ของบ้านสายลมเอื่อยๆพัดพากลิ่นดินและใบไม้แห้งโชยมา มันทำให้เธอหวนนึกถึงค่ำคืนอันมืดมิดเหล่านั้นคืนที่วิญญาณผู้พิทักษ์ปรากฏกายขึ้นปกป้องผืนดินและสร้างความหวาดผวาให้กับจ่าสิบตำรวจสุรชัยจนแทบสิ้นสติอาจารย์สมบัติเดินทางมาเยี่ยมพร้อมกับคัมภีร์ใบลานเล็กๆ 2-3 เล่มมาลา หนูต้องรู้ไว้นะว่าวิชาอมตกายจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหนูตลอดไปเขากล่าวด้วยน้ำเสียงเปี่ยมเมตตาแต่ตราบใดที่จิตใจของหนูยังคงบริสุทธิ์และมั่นคงหนูก็จะสามารถควบคุมมันได้มาลายิ้มบางๆตอบกลับไปหนูเข้าใจค่ะอาจารย์หนูจะไม่ใช้พลังนี้ในทางที่ผิดเด็ดขาด แต่ทว่าความสงบสุขนั้นอยู่ได้ไม่นานนักภัยคุกคามครั้งใหม่คืบคลานมาจากเมืองใหญ่เสียธนินนักธุรกิจผู้มั่งคั่งและเป็นนักสะสมวัตถุอาถรรพ์ตัวยงได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับมาลาและวิชาอมตกายที่สืบทอดกันมาในตระกูลของเธอเป้าหมายของเขาชัดเจนอย่างยิ่งนั่นคือการได้ครอบครองวิชานั้นเพื่อสนองความโลภและเสริมสร้างบารมีให้กับตนเองเสียธนินเดินทางมาถึงบ้านโคกสง่าพร้อมกับทีมงานกลุ่มใหญ่มีทั้งกล้องวิดีโอและเครื่องบันทึกเสียงครบครันเขาต้องการบังคับให้มาลาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูต่อหน้าเพื่อพิสูจน์ว่าข่าวลือเป็นความจริง ก็แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งแต่เขาว่ากันว่าทำให้คนสลบได้เลยเหรอเสียธนินเยาะเย้ยพลางเปิดกล้องวิดีโอเล็งมาที่เธอฉันอยากเห็นกับตาตัวเองอยากได้หลักฐานจริงๆมาลาจ้องมองเขาด้วยสายตาเย็นชาที่นี่ไม่ใช่โรงละครและนี่ก็ไม่ใช่การแสดงวิชานี้เป็นมรดกของตระกูลไม่ใช่ของเล่นของพวกคุณเสียธนินยิ้มเหยียดหยามถ้าพูดดีๆไม่ยอมงั้นฉันจะเอามันไปเอง การเผชิญหน้าครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นมาลารู้ดีว่าคนอย่างเสียธนินไม่ใช่คนที่เธอจะรับมือได้ง่ายๆเธอหันไปมองต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังบ้านพลังงานเก่าแก่ที่คุ้นเคยเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างเงาจางๆของวิญญาณผู้พิทักษ์เริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเธออย่ามารบกวนบ้านของฉันมาลากล่าวเสียงเข้มฉันจะปกป้องตัวเองและหมู่บ้านแห่งนี้เสียธนินก้าวไปข้างหน้าหมายจะเข้าถึงตัวมาลาแต่ก่อนที่มือของเขาจะสัมผัสเธอได้สายลมก็พัดกรรโชกอย่างรุนแรงขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยกล้องและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของทีมงาน นกกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางทีมงานของเสี่ยธนินต่างพากันเซถลาอย่างหมดท่าเงาสีแดงจางๆวงเวียนอยู่รอบตัวมาลาแต่เธอยังคงตั้งสมาธิอย่างแน่วแน่ในตอนนั้นเองอาจารย์สมบัติก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเริ่มสวดคาถาอาคมมาลาควบคุมพลังงานนั่นไว้อย่าให้มันหลุดออกไปทำร้ายใครมาลาหลับตาลงรวบรวมพลังทั้งหมดจากบรรพบุรุษส่งผ่านลงสู่พื้นดินเสียดนินและลูกน้องของเขาต่างล้มลุกคลุกคลานบางคนถึงกับหมดสติไปพลังงานนั้นไม่ได้มุ่งหมายจะสังหารแต่เป็นการส่งคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดวิชาอมตกายนั้นมีไว้ให้เคารพยำเกรงไม่ใช่สิ่งที่จะใช้กำลังบังคับแย่งชิงมาเป็นของตนได้ ในที่สุดเสี่ยธนินก็นอนแผ่หลาอยู่บนพื้นด้วยความหวาดกลัวและตกตะลึงเขาตระหนักได้ในทันทีว่าพลังอำนาจนี้อยู่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะเขากระซิบสั่งลูกน้องจากนั้นทั้งหมดก็รีบเผ่นหนีออกจากหมู่บ้านไปอย่างไม่คิดชีวิต หลังจากที่เสี่ยธนินและพรรคพวกจากไปมาลาก็นั่งลงใต้ต้นไทรร่างกายของเธออ่อนล้าแต่จิตใจกลับสงบนิ่งเธอได้ตระหนักถึงสัจธรรมข้อหนึ่งว่าพลังอำนาจไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันตัวแต่ยังเป็นความรับผิดชอบในการรักษาสมดุลและขอบเขตอาจารย์สมบัติเดินมาตบไหล่เธอเบาๆคืนนี้หนูได้พิสูจน์บางอย่างแล้วนะมาลาศาสตร์โบราณนั้นอาจดูน่ากลัวแต่ถ้าใช้อย่างมีสติปัญญามันก็สามารถปกป้องคุ้มครองได้เช่นกันมาลาเงยหน้ามองกิ่งก้านของต้นไทรที่ไหวเอ็นตามสายลมตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์หนูไม่กลัววิญญาณหรือพลังงานใดๆอีก ล้วนหนูแค่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพวกเขาอย่างกลมกลืน เวลาผ่านไปอีกหลายเดือนหมู่บ้านโคกสง่าก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งมาลายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสอนหนังสือให้เด็กๆในหมู่บ้านปลูกผักสวนครัวและช่วยเหลือชาวบ้านด้วยสติปัญญาและความเมตตาเธอกลายเป็นที่พึ่งและเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนจ่าสิบตำรวจสุรชัยกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมแต่ท่าทีของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นและมักจะทักทายมาลาด้วยความเคารพเสมอมาลามักจะไปเยี่ยมเยียนหลุมศพของย่าส้มสวดมนต์ภาวนาและนั่งมองต้นไทรซึ่งเป็นพยานในทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเธอตระหนักดีว่ามรดกจากบ รพบุรุษไม่ใช่เพียงแค่พลังอำนาจแต่คือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ทางศีลธรรมบ่ายวันหนึ่งขณะที่มาลานั่งมองพระอาทิตย์ตกดินอยู่ที่ชานบ้านอาจารย์สมบัติก็นั่งลงข้างๆหนูพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะเผชิญหน้ากับชีวิตพร้อมกับวิชาที่ติดตัวมาอาจารย์สมบัติถามมาลายิ้มบางๆหนูพร้อมแล้วค่ะหนูจะใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาแต่ก็จะให้ความเคารพแก่มรดกของตระกูลเสมอหนูรู้แล้วว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่จิตใจของเรายังคงบริสุทธิ์และความคิดของเรายังคงสงบนิ่งสายลมยามเย็นพัดโชยมาอย่างแผ่วเบาใบไทรเสียดสีกันราวกับจะเห็น ห้วยกับคำพูดของเธอมาลายิ้มหลับตาลงและสัมผัสได้ถึงความสงบสุขที่แท้จริงวิชาอมตกายยังคงอยู่กับเธอแต่บัดนี้มันได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ไม่ใช่ภัยคุกคามอีกต่อไปหมู่บ้านโคกสง่ายังคงสงบสุขมาลายังคงใช้ชีวิตอย่างสมถะและทุกคนก็ได้เรียนรู้ว่าพลังอำนาจที่ปราศจากสติปัญญานั้นมีแต่จะนำมาซึ่งหายนะ 3 วันหลังจากค่ำคืนที่จ่าสิบตำรวจสุรชัยล้มป่วยอย่างปริศนาบรรยากาศในหมู่บ้านโคกสง่าก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงชาวบ้านที่เคยนั่งจับกลุ่มคุยกันอย่างสบายอารมณ์ที่ร้านค้าชำประจำหมู่บ้านตอนนี้กลับพูดคุยกันด้วยเสียงกระซิบกระซาบชื่อของมาลาดังขึ้นในทุกวงสนทนาแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเธอออกมาดังๆเขาว่ากันว่าจ่าสุรชัยยังไม่ฟื้นเลยจนป่านนี้ชายสูงวัยคนหนึ่งในร้านเปรยขึ้นใช่เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบอกว่าตัวเย็นเหมือนศพเลยแต่แปลกที่ยังหายใจอยู่อีกคนเสริมขึ้นมาก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเป็น เพราะไปลองดีกับหลานย่าส้มฉันบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับบ้านนั้นมั่วซั่วข่าวลือแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งไม่นานนักรถเก๋งสีดำคันหนึ่งจากในเมืองก็วิ่งเข้ามาจอดหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านชายหนุ่มในชุดสุภาพเรียบง่ายก้าวลงมาจากรถในมือถือย่ามใบเล็กที่บรรจุตำราเก่าๆและน้ำมนต์เขาคืออาจารย์สมบัติผู้เป็นที่รู้จักกันดีว่ามักจะช่วยเหลือผู้คนในเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติในหลายพื้นที่การมาของเขาครั้งนี้เป็นการร้องขอโดยตรงจากสารวัตรแห่งสถานีตำรวจภูธรอำเภอเนื่องจากอาการของจสุรชัยไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น เลยแม้แต่แพทย์ในโรงพยาบาลอำเภอก็ยังส่ายหน้ายอมแพ้ ภายในห้องผู้ป่วยพิเศษของโรงพยาบาลมีเพียงความเงียบงันจสุรชัยนอนนิ่งอยู่บนเตียงดวงตาเบิกโพลงแต่กลับว่างเปล่าไร้แววสายน้ำเกลือเสียบอยู่ที่หลังมือขวาของเขาบนหน้าจอมอนิเตอร์อัตราการเต้นของหัวใจเกือบจะเป็นเส้นตรงแต่ยังคงที่อาจารย์สมบัติยืนอยู่ข้างเตียงพึมพำสวดคาถาเบาๆอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะปิดตำราแล้วหันไปทางสารวัตรผมดูแล้วครับท่านสารวัตรนี่ไม่ใช่อาการป่วยทางการแพทย์แต่น่าจะเกิดจากพลังงานบางอย่างที่เก่าแก่และรุนแรงมากเขากล่าวช้าๆสารวัตรถอนหายใจยาวอาจารย์หมายความว่า เป็นฝีมือของเด็กที่ชื่อมาลานั่นเหรอผมยังไม่อยากกล่าวหาใครจนกว่าจะได้เห็นด้วยตาตัวเองแต่ผมมั่นใจว่าจ่าสุรชัยไปแตะต้องบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรแตะต้องเข้าสารวัตรพยักหน้าเข้าใจถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราไปที่บ้านของเด็กคนนั้นกันแต่ผมรบกวนอาจารย์ไปด้วยนะครับผมไม่อยากให้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีก คืนนั้นราว3 ทุ่มคณะเดินทางกลุ่มเล็กๆก็มาถึงบ้านของมาลามีรถตำรวจ2 คันนำโดยสารวัตรและอาจารย์สมบัติแสงไฟจากในบ้านของมาลาลอดออกมาเพียงสลัวสลัวย่าส้มกำลังนั่งตำสมุนไพรอยู่บนแคร่หน้าบ้านเชิญเข้ามาข้างในก่อนสิคะท่านสารวัตรย่าส้มกล่าวอย่างใจเย็นราวกับรู้ล่วงหน้าว่าพวกเขาจะมามาลาเดินออกมาจากในบ้านสวมเพียงผ้าซิ่นกับเสื้อคอกระเช้าเก่าๆเธอก้มศีรษะลงอย่างนอบน้อมมีอะไรให้หนูช่วยหรือคะสารวัตรเริ่มพูดอย่างระมัดระวังมาลาเรามากันดีๆนะเราแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจสุรชัยกันแน่เขาไม่ฟื้น และยอแล้วชาวบ้านก็สงสัยว่าเป็นฝีมือของเธอมาลาก้มหน้ามองพื้นหนูไม่ได้ทำร้ายใครค่ะแต่จสุรชัยมาที่นี่ตอนกลางคืนพร้อมกับความโกรธเขาดูหมิ่นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา อาจารย์สมบัติก้าวไปข้างหน้าหนูมาลาอาตมาไม่ใช่ตำรวจอาตมาแค่อยากจะมาช่วยหากมีสิ่งใดที่อยู่นอกเหนือความสามารถของมนุษย์บางทีเราอาจจะช่วยกันแก้ไขให้ถูกต้องได้มาลาค่อยๆเงยหน้ามองเขาในแววตาของเธอมีความเคารพฉายออกมาท่านอาจารย์ควิชาที่หนูมีไม่ได้มีไว้ทำร้ายใครแต่คืนนั้นมีบางอย่างตื่นขึ้นมาโดยที่หนูไม่ได้ร้องขอเป็นบางสิ่งที่หลับไหลมานานแล้วตื่นขึ้นมาเหรออาจารย์สมบัติทวนคำเบาๆค่ะ ผู้พิทักษ์ของตระกูลเราบรรยากาศโดยรอบเงียบสงัดลงทันทีสายลมยามค่ำคืนพัดมาอย่างแผ่วเบานำพากลิ่นธูปจางๆมาด้วยย่าส้มเงยหน้ามองอาจารย์สมบัติวิชาอมตกายไม่ใช่วิชาของภูตผีปีศาจหรอกท่านมันเป็นวิชาสำหรับปกป้องชีวิตแต่ถ้ามีคนใจคดเข้ามาท้าทายเทวดาฟ้าดินก็จะลงโทษด้วยวิธีของท่านเอง อาจารย์สมบัติตั้งใจฟังอย่างสงบเขารู้ดีว่าเรื่องราวของวิชาอมตกายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อท้องถิ่นมาเนิ่นนาน แต่มีน้อยคนนักที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมันสมัยก่อนย่าส้มเริ่มเล่าพลางทอดสายตาไปไกลบรรพบุรุษของเราต้องเผชิญกับสงครามหลายคนต้องตายตั้งแต่อายุยังน้อยพวกท่านจึงสวดอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีพลังในการปกป้องตนเองคำขอนั้นได้รับการตอบรับแต่ก็มีเงื่อนไขว่าชีวิตของพวกเขาจะไม่ได้เป็นของตัวเองทั้งหมดอีกต่อไปจะมีดวงวิญญาณผู้พิทักษ์สถิตอยู่ในร่างกายมาลาเล่าต่อด้วยน้ำเสียงแผ่ว เบาวิญญาณนั้นจะตื่นขึ้นทุกครั้งที่ผู้สืบทอดถูกทำร้ายหรือถูกดูหมิ่นอย่างไม่เป็นธรรมท่านจะตอบโต้ไม่ใช่ด้วยความโกรธของมนุษย์แต่ด้วยพลังของธรรมชาติสารวัตรขมวดคิ้วหมายความว่าสิ่งที่ทำให้จ่าสุรชัยเป็นแบบนั้นคือวิญญาณผู้พิทักษ์ของเธอเหรอมาลาก้มหน้าลงอาจจะใช่ค่ะแต่หนูไม่เคยสั่งให้ท่านทำอะไรเลยอาจารย์สมบัติถอนหายใจยาวถ้าอย่างนั้นอาตมาขอดูสถานที่ที่พวกเธอใช้สวดภาวนาได้ไหมมาลาหันไปมองย่าส้มหญิงชราพยักหน้าช้าๆได้สิแต่จำไว้ว่าอย่าส่งเสียงดังต้นไม้ต้นนั้นไม่ใช่สถานที่ธรรมดา คณะเดินทางเดินไปยังหลังบ้านแสงไฟฉายส่องนำทางไปตามพื้นดินเผยให้เห็นรากของต้นไทรขนาดมหึมาที่ชอนชัยออกมาจากพื้นดินราวกับเส้นเลือดของยักษ์ย้ายใต้ต้นไทรนั้นมีแท่นหินเรียบขนาดใหญ่วางอยู่บนแท่นยังมีเศษเถ้าธูปหลงเหลืออยู่อาจารย์สมบัติยืนอยู่หน้าแท่นหินนั้นเขาเริ่มสวดคาถาชินบัญชรเบาๆแล้วก้มศีรษะลงอากาศรอบๆพลันเย็นเยียบลงอย่างประหลาดอาจารย์ครับสารวัตรกระซิบถามมีอะไรเหรือครับสถานที่นี้มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าพลังงานแรงมากอาจารย์สมบัติค่อยๆตอบแต่ไม่ใช่พลังงานที่ชั่วร้ายแค่เก่าแก่มากเท่านะ นอทันใดนั้นลมก็พัดแรงขึ้นมาหลับตาลงเส้นผมของเธอปลิวไสวไปตามลมใบไม้แห้งหมุนคว้างกลางอากาศจากยอดของต้นไทรมีเสียงผู้หญิงกระซิบแว่วมาคล้ายบทเพลงโบราณผู้ใดรังแกทายาทแห่งข้าผู้นั้นจักสิ้นซึ่งวิญญาณอาจารย์สมบัติเงยหน้ามองขึ้นไปไม่เห็นมีใครอยู่บนนั้นแต่เสียงกลับดังชัดเจนเขาจึงสวดมนต์ดังขึ้นแสงไฟฉายเริ่มกระพริบทีๆแล้วก็ดับลงมาลาก้มลงคุกเข่ากลับกับพื้นขอขมาด้วยเถิดเจ้าข้าพวกเขาไม่ใช่ศัตรูในขณะนั้นเองย่าส้มที่อยู่ด้านหลังก็ไอออกมาอย่างรุนแรงร่างของนางสั่นเทาแล้วล้มลงมาลารีบวิ่ง เข้าไปประคองย่า ย่าคะอาจารย์สมบัติรีบเข้าไปช่วยดูอาการใบหน้าของย่าส้มซีดเผือดแต่ดวงตายังคงเบิกอยู่นางกระซิบกับอาจารย์สมบัติเบาๆวิชาอมตกาย ไม่ใช่สิ่งที่จะสืบทอดกันง่ายๆถ้ามาลาควบคุมผู้พิทักษ์ไม่ได้ ตัวตนของมันอาจจะหายไปสิ้นคำนั้นลมหายใจของย่าส้มก็อ่อนลงนางสิ้นใจในอ้อมแขนของหลานสาวมาลาร้องไห้ออกมาโดยไม่มีเสียงบนท้องฟ้าที่ห่างไกลมีสายฟ้าฟาดลงมาและต้นไทรใหญ่ก็สั่นไหวเล็กน้อย พิธีศพของย่าส้มจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมาร่วมงานบางคนมาด้วยความเคารพแต่ส่วนใหญ่มาด้วยความหวาดกลัวอาจารย์สมบัติเป็นผู้นำสวดในพิธีหลังจากงานสิ้นสุดลงมาลายังคงนั่งอยู่ข้างหลุมศพเพียงลำพังในชุดผ้าซิ่นสีดำอาจารย์สมบัติเดินเข้ามาใกล้ๆอาตมาขอแสดงความเสียใจด้วยนะย่าของหนูเป็นคนดีมาลาพยักหน้าช้าๆหนูกลัวค่ะอาจารย์หลังจากย่าไปหนูได้ยินเสียงจากต้นไทรบ่อยขึ้นบางครั้งก็เรียกชื่อหนูบางครั้งก็แค่หัวเราะอาจารย์สมบัติมองเธอด้วยความเวทนาอาจเป็นเพราะหนูผูกพัน กับวิชานั้นโดยสมบูรณ์และวิญญาณผู้พิทักษ์ที่สืบทอดมายังไม่สงบแต่หนูไม่รู้วิธีที่จะหยุดมันมาลาตอบเสียงสั่นหนูไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนอีกแล้วอาจารย์สมบัติเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มตั้งเค้าครึ้มฝนถ้าอย่างนั้นให้อาตมาช่วยนะแต่หนูต้องพร้อมที่จะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างหมายความว่ายังไงคะวิชาอมตกายไม่สามารถลบล้างได้โดยไม่มีการแลกเปลี่ยนหนูต้องสละส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของหนูไปไม่เช่นนั้นมรดกทั้งหมดนี้จะยังคงผูกติดอยู่กับหนูตลอดไปมาลามองไปข้างหน้าอย่างเหม่อลอยถ้ามันเป็นหนทางเดียว ว่าหนูก็พร้อมค่ะ บ่ายวันนั้นสารวัตรก็รีบมาที่บ้านของมาลาอาจารย์ครับ มาลา จ่าสุรชัย เขาฟื้นแล้วทุกคนต่างตกใจและรีบมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลที่นั่นจ่าสุรชัยนั่งอยู่บนเตียงอย่างอ่อนแรงใบหน้าอย่างซีดเซียวแต่ดวงตาสามารถขยับมองได้แล้วทันทีที่เห็นหน้ามาลาร่างของเขาก็สั่นเทาอย่า อย่าเข้ามาใกล้เขาพูดเสียงแผ่วมาลายืนอยู่ที่ปลายเตียงหนูไม่ทำร้ายคุณหรอกค่ะจ่าสุรชัยหนูแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นจ่าสุรชัยนิ่งเงียบไปนานก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาจากดวงตาฉันเห็นหญิงชราคนนั้นดวงตาของท่านเป็นสีแดงเสียงของท่านเหมือนคนนับพันพูดพร้อมกันท่านบอกว่าฉันล่วงเกินผืนดินศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยอาจารย์สมบัติหันไปมองมาลานั่นแหละคือวิญญาณผู้พิทักษ์ของหนูแต่ตอนนี้เมื่อย่าของหนูจากไปพลังของท่านกำลังมองหาภาชนะใหม่ หลังจากค่ำคืนที่น่าสะพรึงกลัวนั้นมาลาก็ตื่นขึ้นมาในบ้านของตัวเองร่างกายของเธออ่อนเพลียเหงื่อเย็นชื้นซึมไปทั่วผ้าซิ่นที่สวมอยู่สายตาพร่ามัวสิ่งแรกที่เธอเห็นคืออาจารย์สมบัตินั่งอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าจริงจังฟื้นแล้วเหรอหนูอาจารย์สมบัติถามมาลาพยักหน้าอย่างอ่อนแรงหนูรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาควบคุมร่างกายของหนูอาจารย์สมบัติถอนหายใจยาวนั่นคือวิญญาณผู้พิทักษ์แห่งวิชาอมตกายท่านตื่นขึ้นเพราะมีผู้เคราะห์ร้ายและความโกรธที่ถูกเก็บกดไว้ยิ่งหนูต่อต้านท่านก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นคืนนี้อาตมาจะทำพระ พิธีปลดปล่อยให้ ที่ลานหลังบ้านใต้ต้นไทรโบราณอาจารย์สมบัติกำลังจัดเตรียมเทียนธูปและเครื่องประกอบพิธีกรรมอย่างง่ายๆมาลานั่งขัดสมาธิอยู่กลางวงล้อมที่โรยไว้ด้วยเกลือและประพรมด้วยน้ำมนต์ทำใจให้สงบนะหนูอย่าต่อต้านแต่ก็อย่าสยบยอมทำตามที่อาตมาบอกอาจารย์สมบัติสั่งมาลาหลับตาลงพยายามควบคุมลมหายใจแต่ไม่นานนักลมก็พัดกรรโชกแรงขึ้นอีกครั้งจนเปลวเทียนไหววูบเสียงกระซิบจากคืนก่อนดังขึ้นอีกครั้งมาลา เวลาของเจ้ามาถึงแล้วร่างของมาลาสั่นสะท้านมือของเธอเผลอกดลงบนหน้าอกโดยสัญชาตญาณจากด้านหลังปรากฏเงาของหญ้าส้มขึ้นใบหน้าซีดเผือดดวงตาสีแดงจางๆจ้องมองมาลาอย่างไม่วางตาอย่ากลัวไปเลยอาจารย์สมบัติกล่าวพร้อมกับตบไหล่เธอเบาๆนั่นเป็นเพียงเงามายาตั้งสติอยู่ที่ตัวเอง มาลาลืมตาขึ้นร่างเงานั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเงาของหญ้าส้มเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้เธอมาลารู้สึกถึงแรงผลักดันอันมหาศาลจากภายในร่างกายเหมือนมีพลังงานอีกอย่างหนึ่งต้องการจะออกมาท่านต้องการจะควบคุมหนูอย่างสมบูรณ์อาจารย์สมบัติเอ่ยขึ้นพร้อมกับสวดคาถาดังขึ้นสงบนิ่งไว้นะแล้วปลดปล่อยมันออกมามาลากลั้นหายใจเธอรู้สึกปวดร้าวไปทั้งศีรษะหน้าอกและทุกเส้นเอ็นในร่างกายฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการเธอตะโกนอยู่ในใจเงาร่างนั้นจ้องเธอเขม็งแล้วหัวเราะออกมาเสียงก้องกังวานไปทั่วทั้งคืนเจ้าคือสายเลือดของข้าเจ้าคือผู้สืบทอดของข้าหากไม่มีเจ้าวิชาอมตกายก็จะสิ้นสุดข้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอาจารย์สมบัติยืดตัวตรงตอนนี้แหละหนูหายใจเข้าลึกๆปลดปล่อยพลังงานนั่นลงสู่พื้นดินสู่แม่พระธรณีไม่ใช่ส่งไปที่วิญญาณนั่นมาลาพยักหน้าช้าๆเธอค่อยๆรวบรวมสมาธิรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลจากปลายนิ้วมือลงสู่พื้นดินเงานั้นพยายามจะต้านทานกรีดร้องและลอยเข้ามาใกล้แต่มาลายังคงตั้งสมาธิอย่างแน่วแน่ ทันใดนั้นก็เกิดเสียงฟ้าร้องและลมพายุพัดกระหน่ำไปทั่วทั้งหมู่บ้านเทียนดับมอดและบ้านทั้งหลังรู้สึกสั่นสะเทือนแต่มาลายังคงนิ่งสงบสะกดกลั้นพลังงานนั้นไว้ปล่อยให้มันไหลซึมลงสู่พื้นดิน ในที่สุดเงานั้นก็กรีดร้องออกมาอย่างโหยหวนเสียงเหมือนคนนับพันผสมปนเปกันแต่มาลายังคงสงบนิ่งอาจารย์สมบัติสวดคาถาบทสุดท้ายเสียงดังลั่นมือของเขาทำท่าสะกดเงานั้นไว้ไม่ให้เข้ามาใกล้ตอนนี้แหละ อาจารย์สมบัติตะโกนมาลากลั้นหายใจเฮือกสุดท้ายและรวบรวมพลังทั้งหมดพลังงานนั้นพุ่งออกจากร่างของเธอและปะทะเข้ากับเงานั้นเกิดแสงสีแดงและขาวสว่างว่าไปทั่วทั้งลานบ้านลมพัดกรรโชกใบไม้ปลิวว่อนและเสียงกรีดร้องของวิญญาณดังขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อแสงสว่างจางลงเงานั้นก็หายไปต้นไทรยังคงยืนต้นสงบนิ่งไม่มีร่องรอยคอวอ หามเสียหายใดๆมาลาล้มลงกับพื้นด้วยความอ่อนเพลียแต่เธอก็ปลอดภัยอาจารย์สมบัติรีบเข้าไปประคองหนูทำได้แล้ววิญญาณนั้นถูกปลดปล่อยแล้วแต่อย่าได้ลืมประสบการณ์ครั้งนี้เด็ดขาดวิชาอมตกายไม่ใช่ของเล่น เช้าวันรุ่งขึ้นจ่าสุรชัยก็เริ่มพูดได้เขานั่งอยู่บนเตียงในห้องพักฟื้นอย่างอ่อนแรงแต่ดวงตากลับไม่ว่างเปล่าอีกต่อไปเมื่อเห็นหน้ามาลาเขาก็ก้มหน้าลงแล้วกล่าวเบาๆฉันขอโทษนะฉันมาที่นี่ด้วยใจที่หยิ่งผยองฉันไม่รู้จริงๆมาลามองเขาด้วยสายตาที่เย็นชาแต่แฝงไว้ด้วยความเมตตาคุณได้รับบทเรียนแล้วอย่าทำผิดซ้ำอีกก็แล้วกันจ่าสุรชัยก้มหน้างุดซ่อนความละอายและความกลัวเอาไว้เขารู้ดีว่าค่ำคืนนั้นคือประสบการณ์ที่จะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต หลังจากทุกอย่างสงบลงอาจารย์สมบัติก็ชวนมาลานั่งคุยที่ลานบ้านหนูต้องรู้ไว้นะว่าวิชาอมตกายไม่ใช่แค่เรื่องของพละกำลังหรือความสามารถเหนือธรรมชาติแต่มันคือมรดกของตระกูลคือความรับผิดชอบตระกูลของหนูได้รับความไว้วางใจจากบรรพบุรุษแต่มันก็อาจกลายเป็นคำสาปได้หากใช้ไปในทางที่ผิดมาลาก้มหน้ามองพื้นหนูกลัวค่ะหนูไม่อยากกลายเป็นเหมือนวิญญาณตนนั้นอีกการรู้สึกกลัวไม่ใช่เรื่องผิดอาจารย์สมบัติกล่าวสิ่งสำคัญคือหนูต้องเรียนรู้ที่จะเคารพขอบเขตวิญญาณผู้พิทักษ์จะยังคงอยู่เสมอแต่ตราบใดที่หนูมีสติและ หารบในขอบเขตท่านก็จะไม่มาครอบงำหนูอีกมาลาพยักหน้าอย่างช้าๆเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าพลังอำนาจไม่ใช่สิ่งที่น่าหวาดกลัวแต่เป็นสิ่งที่ต้องดูแลและให้ความเคารพ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาหมู่บ้านโคกสง่าก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งชาวบ้านเริ่มกล้าที่จะมาที่บ้านของมาลาบางคนมาเพื่อขอพรบางคนก็แค่อยากมาเห็นหน้าเด็กสาวที่สามารถเผชิญหน้ากับวิญญาณโบราณได้มาลากลับไปใช้ชีวิตตามปกติปลูกผักช่วยเหลืองานบ้านสอนหนังสือเด็กๆและดูแลรักษามรดกของตระกูลด้วยความระมัดระวังมากขึ้น เธอมีความรอบคอบมากขึ้นแต่ก็ไม่หวาดกลัวอีกต่อไปวิชาที่เธอมีอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ภัยคุกคามแต่คือความรับผิดชอบอาจารย์สมบัติยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมทุกเดือนเพื่อให้คำแนะนำและเพื่อให้แน่ใจว่ามาลาสามารถรักษาสมดุล หว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณได้ในขณะเดียวกันจ่าสุรชัยก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่แต่ท่าทีของเขาเปลี่ยนไปเขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นให้ความเคารพชาวบ้านมากขึ้นและไม่เคยท้าทายสิ่งลี้ลับที่เขาไม่เข้าใจอีกเลยมาลาทอดสายตามองต้นไทรที่หลังบ้านของเธอสายลมพัดมาอย่างแผ่วเบาเธอยิ้มบางๆตระหนักได้ว่าพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่นั้นจะมีความหมายก็ต่อเมื่อจิตใจยังคงบริสุทธิ์และมีปัญญาและในคืนนั้นเองเธอก็ได้เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับโชคชะตาของตนเอง